สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการที่ เราจะใช้ข้อมูลที่เป็น LandUse นะฮะ ว่าเราจะเอาไปกรอก ข้อมูลใน Ltax 3000 ver4 อย่างไรนะครับ วิธีการก็คือพอเมื่อคุณเอาไฟล์ LandUse มาแล้วนะฮะ คุณก็แปลงตามฟอร์มนะครับ พอเมื่อคุณได้ตามฟอร์มแล้วเนี่ยสิ่งต่อไปก็คือเราจะเอาเลขรหัสแปลงที่ดินตรงนี้นะฮะ คัดลอกไปเลยฮะ แล้วก็เปิด Ltax ver4 ขึ้นมาแล้วคุณค้นหาตรงนี้คุณเพียงแค่วางนะครับ เห็นไหมฮะ เขาจะค้นหามาให้อัตโนมัติครับ หลังจากนั้นเข้าไปดูฮะ เขาใช้ประโยชน์อะไรครับ แปลงนี้เขาใช้ประโยชน์ ก็คือใช้เองนะฮะเป็นอื่นๆทั้งหมดนะครับ คือ 11 ไร่เลยนะฮะ คุณก็มาแค่เพิ่มตรงนี้ฮะ นะครับ อันนี้เพิ่มไปเรียบร้อยแล้วฮะต่อไปผมจะทำ record ต่อไปให้ดูนะฮะ ผมจะเอาที่ record นี้นะฮะ ความหมายก็คือ ใช้เองมีสิ่งปลูกสร้าง 21 ไร่นะครับ ใช้หมดเลยนะครับ วิธีการก็ ไปที่ค้นหาแปลงที่ดินนะครับ วางครับผมแปลงนี้ไม่มีในระบบ นะฮะไปดูแปลงต่อไป แปลงต่อไปแปลงนี้ก็ยังไม่มีนะครับ แปลงต่อไป นะครับ ครับแปลงนี้นะฮะ โอเค21 ไร่นะครับ ใช้เองนะครับ ใช้เองนะครับนี่ข้อมูลตรงนี้ฮะ ใช้เอง 21 ไร่เป็นพาณิชย์ทั้งหมดนะครับ ก็คือมาเพิ่มตรงนี้ฮะ เลือกตรงนี้ครับ อื่นๆครับที่ไม่ใช่เกษตรครับ ใช้เนื้อที่ทั้งหมดครับ ใช้เองครับ บันทึกครับ เรียบร้อยครับ บันทึกการใช้ประโยชน์บนที่ดินจากแบบฟอร์มที่เราไปทำการสำรวจมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่ง นะฮะตัวอย่างที่ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆนะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เพียงแค่มาวางตรงนี้ นะครับแปลงนี้เขาใช้ทำอะไรครับ ดูรายละเอียดมาเลย อื่นๆ 13 ไร่นะครับ ใช้เองนะครับ เพิ่มประโยชน์ อื่นๆ ใช้เอง บันทึกเรียบร้อยครับผม ต่อไปครับ 011 นะครับ ครับผม ใช้เองเหมือนกันนะฮะ เพิ่มครับ อื่นๆนะครับ ใช้เอง <coughs> นะครับ อย่าลืมกดบันทึกข้างล่างตรงนี้นะฮะ แปลงต่อไปครับ ใช้เองเหมือนเดิมนะครับ Ctrl C คัดลอกไปได้เลยนะฮะ Ctrl V นะครับ เขาก็จะค้นมาให้เลยใช้เองนะครับ นี่แปลงนี้ทำไปแล้วนะครับ มาแปลงต่อมาครับ 034008 นะครับ มา 034008 นะครับ ข้อมูลครับนี่ก็ใช้เองนะครับใช้เองทั้งหมดเลย นะครับเป็นอื่นๆใช้เองนะครับ บันทึกนะครับ ทีนี้มันจะมีตรงนี้ฮะ ตรงนี้คือเขาแบ่งเป็นเกษตร13แบ่งเป็นอื่นๆ4ไร่วิธีการคืออย่างนี้ฮะ คัดลอกครับผม นะครับค้นหามาเหมือนเดิมฮะค้นหาเหมือนเดิมนะครับค้นหาเหมือนเดิม นะครับแปลงนี้ นะครับเขาจะแบ่งทำนาแบ่งอื่นๆนะครับเนาะไปดูรายละเอียดใหม่เกษตร13ไร่36ตารางอื่นๆ4นะครับวิธีการใส่อย่างนี้ คุณอาจจะใส่เป็นอื่นๆ4ไร่ก่อน นะครับ4ไร่ก่อน นะฮะ บอกว่าใช้เองนะครับเป็นอื่นๆ4ไร่บันทึก นะครับและมาใส่ที่เหลือเห็นไหมฮะ ระบบเขาจะหักไว้รอคุณเลยนะครับเป็นเกษตรกรรม นะครับใช้เองเกษตรที่ทำปลูกข้าวนะครับ เรียบร้อยครับอย่าลืมบันทึกนะฮะ การบันทึกข้อมูลใน Ltax 3000 ver4 เนี่ย คุณจะเห็นว่า ถ้าคุณใส่เงื่อนไขการใช้ประโยชน์ที่แตกต่างกันอัตราภาษีจะแตกต่างกันทันทีนะฮะ เนื้อที่ตรงนี้มีผลในการนำไปคำนวณภาษีนะฮะ นะครับตรงนี้ก็คือเราดูได้จากแบบฟอร์มของเราตรงนี้นะฮะที่เราสำรวจมานะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกแปลงหนึ่งอย่างแปลงนี้นะฮะ แบ่งเป็นอยู่อาศัย7อื่นๆ4นะฮะโอเค เราก็ไปอย่างนี้ฮะ ค้นหาเหมือนเดิมครับ ค้นหาเหมือนเดิมนะครับ อื่นๆ4ไร่ผมใส่อื่นๆก่อนเลยมันน้อยจำง่ายนะครับ4 0 0โทษฮะ4 0 0นะครับ เขาใช้เองทำเองนะครับเนาะ ครับบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วก็อย่าลืมเพิ่มในส่วนที่เหลือคือที่เขาทำเกษตรนะฮะ ใช้เองเกษตรที่ทำปลูกข้าว เรียบร้อยครับ โทษตรงนี้ดูผิดตรงนี้เป็นที่อยู่อาศัยนะเขาเป็นบ้านเศรษฐีเราก็เข้าไปลบทิ้งได้นะครับแล้วไปใส่เพิ่มนะฮะ เป็นที่อยู่นะครับโทษครับ อยู่เองนะฮะ นะครับบันทึกข้อมูลเรียบร้อยเสร็จนะครับ พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ